ครับต่อจาก อี พี สอง พอดีอ่ะนะโทรศัพท์พื้นที่เต็ม โอ้โหนะครับผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านเรื่องเฝ้า
หลาน
อันนี้ก็สิเว้าเล่าในหนึ่งว่าซัน
เฮีย
นี่ครับ
บ่มีโตมาว่ะ
มึงมีกูมึงสภาพ
นี่ครับเซียนสิงห์ครับเซียนสิงห์ กับที่หนึ่งอ่ะ
อยู่แล้ว
อันนี้ก็เซียนนิวครับ
นี่เฮียเราลองเสียน
เอากูฟันเองมะ มัน
หาใส่เก่า
อันนี้ตัดภาพไป ตอนปอกกินเลยครับเนี่ย นี่ครับตอนปอก มีดจะหลุด ถึงมีดจะหลุดแค่ไหนเราก็ต้องได้กินกับข้าว
มีคมอยู่เด้อเอ้ย
มาตั้งพ่อหนุ่มคนนี้ ถ้าเราบอกกูเด้อ
เอาเลยอืมเอาละ
เดี๋ยวครับ ข้าวครับ ไปหยิบปอก หุยเว้ย เดี๋ยวนะครับ แม่งปอกยากปะ
มีดขึ้นไม่กินเขียวนะ
แม่น หุยเอ้ย นี่ครับได้แดกแล้ว
สไตล์ปอกของเบากอบ
โอ้
ขอเบิ่งน้ำขอเบิ่งน้ำ
คือเอามีนั่นปอก
ขอขอขอ
นี่น้ำ นี่ครับ อืม หวานซื้อเบิ้งซื้อเบิ้ง ถึงไหน
เนี่ยให้ตากล้องกินน้ำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกมันรู้สึกแบบมันหวานจังใดดอกข้างหน้าปะ เป็นไง
เออรสชาติแบบแซ่บๆเลย
สงสัยถึงฝ้าสงสัยฝ้ากินฝ้ากินวะสำลักไป แม่นเนาะ
ผลของการรอเป็นชั่วโมง
แมน นี่ครับ
เมื่อไหร่ดิ
ก็จบพริกแจงเท่านี้ครับเนี่ย กับ
จบคลิปจบคลิปจบคลิป
บรรยากาศ กับบรรยากาศสวยๆกับบรรยากาศสวยๆครับเนี่ย
จบคลิป